สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมกับผมบ่าวพัดคนเดิมเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมเนาะเอามาเจอกันในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางนะครับผมเนาะแนวทางที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางข้อมูลดีๆอีกชุดหนึ่งอยากจะมาฝากพี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในชุดนี้พี่น้องครับผมเนาะก็จะเป็นแนวทางของเลขดับเด้อพี่น้องเด้อ เลขดับนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้ดีมากๆครับผมเนาะพี่น้องผมไปดูสถิตินะผมก็ติดตามอยู่เรื่อยๆอยู่ครับผมกับแนวทางชุดนี้แต่ผมไม่ได้เอามาลงให้พี่น้องไว้ดูนะครับผมเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรกผมจะเอามาให้พี่น้องเอาไว้ดูกันนะครับผมเนาะเผื่อพี่น้อง ท่านใดนะครับผมอยากได้แนวทางชุดนี้เอาไปต่อยอดเอาไป ทำคลิปทำอะไรก็ได้นะครับผมเนาะไปลง YouTube ไปลง Facebook ลงอะไรก็ได้นะครับผมแคปหน้าจอเอาไปเป็นข้อมูลกันได้นะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้จะเป็นแนวทางเลขดับนะครับผมเนาะดับบนดับคู่บนดับคู่ล่างนะครับผมเนาะดับคู่บนคู่ล่างของ หวยซอง ธงชัยนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะของงวดวันนี้นะครับอันนี้ของงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ2 มกราคมที่จะถึงนี่นะครับผมเนาะเลขดับบนดับล่างนะครับผมเนาะเอาพี่น้องให้พี่น้องมาดูสถิติกันก่อนนะครับผมเนาะผมมีสถิติให้ดู 3-4 งวดนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะ16 ธันวาที่ผ่านมาพี่น้องดูกันไปช้าๆนะครับผมวิเคราะห์กันไปนะครับผมเนาะแนวทางชุดนี้เผื่อมันอาจจะไปทำให้พี่น้องได้ลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้นะครับผมเนาะลดต้นทุนเงินของเราพี่น้องครับผมเนาะเอาเข่งๆกันโลดพี่น้องครับผมตัวใดมันบ่เป็นตามากับบ่ต้องเอาจังซี่นะเนาะพี่น้องเนาะนี่งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ863เนาะงวดที่ผ่านมา863บน21ล่างนะครับผมเนาะดูพี่น้องครับผมไม่มีเลย63พี่น้อง63ไม่มีนะครับผมเนาะมีเกต3มีเกต3 3 7นะครับผมเนาะ63ไม่มีพี่น้องครับผมเนาะล่าง28นะครับผม ไอ้2 2 1ครับผม21ก็ไม่มีนะครับผมพี่น้องครับผมดูสถิติงวดนี้ไม่มีสักตัวเลยนะครับผมถือว่าผ่านพี่น้องครับผมเนาะผ่านเด้องวดนี้นะครับผมเนาะนี่แล้วอีกงวดหนึ่ง1 ธันวาคมพี่น้องครับผมเนาะผมเก็บสถิติมาให้พี่น้องไว้ดูเผื่อพี่น้องชอบนะครับผมชุดนี้นะครับผมเนาะจะได้ลดต้นทุนกันได้นะครับผมเนาะ1 ธันวาคม มันออกอะไรครับผม843เนาะออก843บนนะครับผมล่าง61พี่น้องครับผมเนาะดับคู่บนดับคู่ล่างเด้อ43พี่น้องมีไหม43ไม่มีนะครับผมเนาะ เพราะว่าดับศูนย์เขาให้ดับศูนย์มาหมดเลยนะครับผมให้ศูนย์ดับนะครับผมเนาะดับไม่มีเลยนะครับผมเลขดับ ดับล่าง61นะครับผม61ก็ไม่มีนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านพี่น้องกับผมเนาะ16 พฤศจิกายนนี่อีกงวดหนึ่งเด้อ ให้ดูกันชัดๆช้าๆไปจะได้เข้าใจพี่น้องพี่จะได้ไปพิจารณากันได้ถูกนะครับผมเนาะมีสถิติมีข้อมูลย้อนหลังให้ดูเรียบร้อยพี่น้องครับผมเนาะไม่ต้องกลัวสำหรับผมผมกลัวพี่น้องจะไม่ได้กันพี่น้องครับผมเนาะเอาแนวทางข้อมูลที่มั่นใจที่แน่นอนที่ดีๆมาฝากพี่น้องไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะอ่ะ นี่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ221เนาะบน 221 พี่น้องดู มี 11 13 14 17 19 31 41 เห็นไหมครับผมไม่มี 21 ถือว่าผ่านนะครับผมแม่นมากเลยนะครับผมเนาะไม่มีนะครับผมถือว่าผ่านดับนะครับผม ดับไม่มีเลยนะครับผมเนาะส่วนล่างครับผมดับ นะครับผมออก 38 พี่น้อง 38 มีแต่ 28 เนาะ08 เนาะ นะครับผมเนาะก็ผ่านพี่น้องครับผมนะ นะครับผมสถิติดีนะครับผมก็เคยติดตามกันอยู่หลายๆงวดอยู่แนวทางชุดนี้พี่น้องครับผมเนาะนี่ สำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อเลขดับเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาไปดูกันนะครับผมถ้าพี่น้องชอบอยู่ในนี้ก็ เล่นน้อยๆก็ได้นะครับผมเนาะผมก็ ไม่ว่าหรอกครับผมกองฉลากนะครับผมเนาะรัฐบาลมันไม่มีเลขดับนะครับผมแต่มีไว้ชุดหนึ่งมีไว้มันก็ยังดีนะครับผมเผื่อจะได้ลดต้นทุนกันไปบ้างนะครับผมเนาะดูไว้ก็ไม่เสียหายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครชอบ เลขที่มันอยู่ในนี้ก็ไม่ต้องเอาไปเล่นนะครับผมเลขที่ไม่น่าจะเล่นเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่เลขดับหรอกเลขที่ไม่น่าจะเล่นนะครับผมเนาะถ้ามีในนี้ก็เล่นได้แต่เล่นน้อยๆนะครับผมเนาะไม่ต้องเยอะนะครับผมเนาะนี่สำหรับงวดนี้ข้อมูลเลขดับคู่บนดับคู่ล่างนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยพี่น้องหลายตัวมากครับผมเนาะ มี 0 1 1 2 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 1 1นะครับผมเนาะนี่แหละครับผมเนาะแล้วก็ไปกลับกันนะครับผมเนาะ6 1 7 1 8 1 9 1 2 1 2 2ครับผมเนาะล่างก็6 1 7 1 8 1 9 1 4 1 1 6 1 7 1 8 1 9 1 4 5 1 4 4 3 1 2 1 0 1ครับผมเนาะนี่นะครับผมเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องถ้าใคร แบบเชื่อในแนวทางแบบนี้นะครับผมพี่น้องก็เอาไปดูกันไว้ด้วยพี่น้องเด้อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ก็ไม่แนะนำก็ไม่อยากจะให้ลงทุนเยอะนะครับผมสำหรับในตัวเลขที่มันมีอยู่ในนี้นะครับผมไม่อยากให้ลงทุนเยอะนะครับผมเนาะ ไม่แน่ของเขาอาจจะดีจริงๆนะครับผมเนาะตามนี้เลยพี่น้องครับผมแนวทางดีๆข้อมูลดีๆนะครับผมเนาะอยากจะมาฝากให้พี่น้องไปไว้พิจารณากันแค่นั้นนะครับผมเนาะมันเป็นความ เชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องนะผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังนะครับผมเนาะชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนั่นแหละทุกตัวเลขทุกแนวทางมันก็ไม่มีใครรู้นะพี่น้องเนาะ ก็ตามนี้นะครับผมได้ข้อมูลดีๆที่น่าสนใจเก็บสถิติดีๆนะครับผมแนวทางชุดไหนก่อนที่ผมจะมาลงให้ผมก็ไปดูสถิติกันก่อนพี่น้องครับผมเนาะแนวทางที่เคยติดตามมาหลายๆงวดอย่างเงี้ย ดูสถิติโอเคมาน่าเชื่อถือผมก็อยากจะมานำเสนอให้พี่น้องไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้แกล้งไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหลอกลวงอะไรกันนะครับผมเนาะผมอยากจะให้ได้ข้อมูลดีๆให้พี่น้องเอาไปลงทุนกันจะได้ ไม่พลาดกันนะครับผมเนาะด้วยความหวังดีจริงๆนะครับผมจากใจผมเด้อพี่น้องครับผมเนาะ ผมตั้งใจนะครับผมทุ่มเทมากนะครับผมกับ การทำคลิปแนวทางแบบนี้ให้พี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมพี่น้องครับผมตามนี้นะพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมนะครับผมต้อนรับปีใหม่กันอย่าง อย่างมีความสุขนะครับผมเนาะ ต้อนรับปีใหม่อย่างมีความสุข ส่งท้ายกัน ส่งท้ายปี ต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับผม เฮงๆ ปังๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ รวยๆ กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม พี่น้องครับผมเนาะ เอา ขอให้มีความสุขอยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมพี่น้องครับผม ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมเนาะ ฝากหัวใจกดหัวใจให้ด้วยนะครับผมเนาะ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การติดตาม ที่ให้การไว้วางใจกับแนวทางของผมนะครับผมเนาะ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม